ตอนนี้พี่หมอเพิ่งเสร็จจากตัวศาลแขวงดุสิตนะครับ วันนี้เรามา ประชุมคดีนะครับ ก็มาตามหมายนัดของศาลนะครับ มี จำเลยอยู่4คนนะครับ ก็วันนี้ก็มาเจออัยการที่ กับ ผู้พิพากษานะครับ เป็นผู้หญิงทั้งสองคนเลย นะครับ เดี๋ยวรายละเอียดจะแจ้งให้อีกทีหนึ่ง ตอนนี้ก็คืออยู่กันที่ร้านก๋วยเตี๋ยวนะครับก๋วยเตี๋ยวไก่ น้ำแดง นะครับที่สี่ย่านนั่นเอง ก็มาดูบรรยากาศนะครับ การกินก๋วยเตี๋ยวไปด้วย ไลฟ์ไปด้วย
แล้วก็กินเกาเหลาเขามีข้าวผัดอยู่แม่ผัดข้าวผัดไว้
เป็นเส้นหมี่
เกาเหลา
ไก่ฉีกกับตัวเนื้อนะครับ ก็อันนี้เป็น พี่ตุลานั่นเองนะครับ คนที่มากับเรานะครับ ครั้งแรกแล้วก็ต้องคดีเลยนะครับ <laughs> อันนี้ก็แบบเจอพี่หมอมาสัก
ข้าวผัดอย่างเดียว เกาเหลา
เกือบจะ2 ปีแล้ว
เกาเหลาไม่เอาแล้ว
<laughs> นะครับ แล้วก็ติ๋วนะครับ
ผัดอย่างเดียวพอ เขามีข้าวผัดอยู่เดี๋ยวไปบุก
จะเอาลงในนั้นนะเดี๋ยวเพื่อนเห็นนะเดี๋ยวซวยเลยนะ
เยอะ
เรื่องอะไรซวยเรื่องอะไรครับ
เยอะ
เอาเขาก็ฟ้องเรื่องงานไง
เมื่อคืนก็กินแล้วเหรอ
เอ้า ตกลงแล้วไม่ได้รายงานมาเหรอครับ
ก็บอกว่าจะไปโรงพยาบาล
ให้กินเมื่อคืนยังเหลืออีกเยอะ
อ๋อ
อืม
เขาบอกเยอะ
นะครับก็ทุกคนก็มีภารกิจนะครับ
เยอะไหม ภาษาไทยเยอะ
ก็ตอนนั้นน่ะเขาคงเห็นแล้วแหละแล้วหมอมาหักเงินย้อนหลังอ่ะผ่านไปตั้งเป็นเดือนแล้วอ่ะมาหักเงิน
ก็เดี๋ยวพี่หมอก็กินข้าวมันก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวจะสรุปวันนี้ให้ฟังนะครับว่า มาที่ศาลเนี่ยมาทำอะไรบ้างนะครับก็
เยอะอะนะ
ขอกินข้าวก่อนครับ เดี๋ยวเล่าให้ฟังอีกทีหนึ่งสวัสดีครับ
ข้าวผัด